สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะทั้งการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะการสังเกตนะคะทักษะการจำแนกนะคะหรือว่ากระบวนการสืบเสาะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เรียนรู้กับคุณครูไปนะคะสัปดาห์นี้ค่ะก็จะเรียนกับครูหยกยาวๆเลยนะคะอ้าวเรายังอยู่ในเรื่องของการสืบเสาะความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าการสืบเสาะความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีกระบวนการยังไงบ้างนะอันดับแรกเลยค่ะต้องมีการตั้งคำถามค่ะเกิดจากความสงสัยนะคะอยากรู้คำตอบในสิ่งที่เราต้องการคำตอบนั่นเองค่ะเราก็เลยตั้งคำพอเราตั้งคำถามเสร็จแล้วค่ะเรานำคำถามมารวบรวมหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะคะซึ่งอาจจะได้จากการสังเกตหรือว่าการสอบถามก็ได้นั่นเองค่ะต่อมาค่ะเราก็จะมาอธิบายในสิ่งที่เราไปพบเจอนะคะในการรวบรวมข้อมูลนะคะก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังให้คุณครูฟังนะคะว่าเราเนี่ยไปพบเจออะไรมาบ้างนะคะจากนั้นค่ะเรานำมาเชื่อมโยงความรู้จากบุคคลหลากหลายเลยนะคะนำข้อมูลเนี่ยมาเชื่อมโยงความรู้ซึ่งกันและกันเองค่ะและสุดท้ายค่ะเราก็จะมาสื่อสารนะคะแล้วก็จะให้เหตุผลนะคะว่าทำไมเนี่ยเราถึงตอบคำถามแบบนั้นนะคะเราทำไมต้องตอบแบบนี้โดยให้เหตุผลเนี่ย support นะคะกับคำถามกับคำตอบที่เราเนี่ยตอบไปนั่นเองนะคะอ่าทีเนี้ยสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในการรวบรวมข้อมูลค่ะหรือว่า data collecting เองนะคะเอ๊ะการรวบรวมข้อมูลคืออะไรนะก็คือการหาข้อมูลนี่แหละค่ะจากแหล่งเรียนรู้เอ่อจากแหล่งข้อมูลนะคะหลากหลายแหล่งข้อมูลเพื่ออะไรเพื่อตอบคำถามที่เราสงสัยนั่นเองนะคะซึ่งอาจจะได้มาด้วยการสังเกตหรือว่าการสอบถามนะคะหรือว่าการค้นคว้าจากแหล่งต่างๆนั่นเองอ่ะทีนี้ค่ะครูหยกมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลค่ะอ่าทีนี้นักเรียนไปเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะป สอง เล่มหนึ่งเปิดไปที่หน้าสิบเลยค่ะจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะเอ๊ะมีรูปผักอะไรอยู่นะอ่าทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมกันนะคะใครที่ไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอ่านไปตามพร้อมๆกับคุณครูหยกได้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวจะพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะขณะที่เข้าตูช่วยแม่เลือกผักในตลาดก็สังเกตเห็นว่าใบคะน้าที่แม่จับอยู่มีรูเล็กๆจึงเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบคะน้าเมื่อสังเกตใกล้ๆก็พบว่ามีหนอนตัวเล็กๆอยู่บนคะน้าจึงสอบถามแม่ค้า แม่ค้าตอบว่า รับซื้อผักคะน้านี้มาจากสวนที่ไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืช ผักบางส่วนจึงมีหนอนและแมลงกัดกินจนเป็นรู แม่จึงพูดว่าถ้าหนอนกินได้ เราก็คงกินได้นะ เพราะน่าจะไม่มีอันตราย แต่เราควรนำผักมาล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหาร ในที่สุดเราก็ตัดสินใจเลือกซื้อคะน้าจากร้านนั้น อ่าจบแล้วค่ะ ข้าวตู อ้าว ข้าวตูไปตลาดจะไปซื้อผักคะน้า เห็นผักคะน้ามีรู อ่า จึงเกิดความสงสัยอยากรู้ ล่ะค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ ผ่าน Google Form เลย อ่า ไม่ต้องทำใบงานและให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ในหน้าจอนี้ หรือว่าในคู่มือผู้ปกครองก็ได้นะคะ อ่า เมื่อนักเรียนสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะคะ มันจะเข้ามาหน้า Google แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยพิมพ์แล้วก็ช่วยส่งได้นะ นักเรียนเนี่ยจะต้องเป็นคนตอบคำถามเองนะคะ หน้าแรกค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลของนักเรียนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลชั้น และก็เลขที่ จากนั้นกดถัดไปค่ะ เมื่อกดถัดไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นหน้าตอบคำถามนะคะคำชี้แจง จงตอบคำถามต่อไปนี้ตามความคิดเห็นและความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องอ่านเข้าตูก่อนนะคะ ที่คุณครูหยกพาอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้อหนึ่งเลยถามว่าจากเรื่องที่ได้อ่านเนี่ยข้าวตูเนี่ยช่วยแม่เลือกผักอะไร โอ้ยคำตอบไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ตอบลงไปค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะถามว่าจากภาพผักคะน้าในหน้าสิบเนี่ยผักคะน้ามีลักษณะอย่างไรนะ โอ้ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ พิมพ์ตอบสั้นๆได้เลยนะคะ สุดท้ายคำถามข้อสุดท้ายค่ะถามว่าถ้านักเรียนเป็นข้าวตูเนี่ยนักเรียนจะเลือกผักคะน้านั้นหรือไม่อย่างไร พร้อมบอกข้อมูลในการตัดสินใจเลือก โอ้ให้ตอบสั้นๆเลย ถ้านักเรียนเป็นข้าวตูเนี่ยนักเรียนจะซื้อผักคะน้า เปล่าคะอ่าโอเค หวังว่าแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้จะไม่ยากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรมีปัญหายังไง เดี๋ยวพูดคุยสอบถามกับคุณได้ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้เลยนะคะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีการเรียนรู้เพียงเท่านี้ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ออนไลน์กันผ่าน Zoom นะคะ ผ่าน Zoom Meeting กันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ออนไลน์กันสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์หน้าค่ะ อ้าวสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูหยกก็มีนะคะ เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในการเรียนออนไลน์ครั้งหน้านะคะ ครูหยกไปแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย